โอเค ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมาเอ่อแนะนำการตั้งค่านะครับผมสำหรับ Red Dead Redemption นะฮะ ที่ภาพเนี่ยยังสวยอยู่ แล้วก็ได้ frame rate ที่เพิ่มขึ้นนะครับผม เป็นการปรับในส่วนของที่เราจะเห็นในเกมเนี่ยน้อยมากนะครับ ก็คือมันมีผลมากแต่ว่าเออเราจะไม่ค่อยสังเกตในเกมนะครับ อย่างหลายๆอย่างนะครับ รายละเอียดต่างๆ ที่มันไม่ได้จำเป็นนะครับในการเล่นเกมนะครับ ในการเเล่นเกมของเรานะครับผมก็คือ เอาง่ายๆคือมันมี แล้วก็บางอันเนี่ยกินสเปคมากนะครับผม แล้วก็เราไม่ได้สังเกตเห็นมันเลยนะครับ อ่ะก็อันนี้ก็เป็นเฟรมที่ได้ตอนแรกนะครับ ก็วิ่งประมาณ แปดสิบแปด เฟรมนะครับของผมนะ อ่า อันนี้คือคิดว่าสเปคที่มันเป็นสเปคเก่านะครับ ที่ไม่ได้แรงมากเนี่ย ก็อาจจะมีผลนะครับ แต่ว่าสเปคผมเนี่ยที่มันแรงขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็มีผลเหมือนกันนะครับผม อย่างเช่นเฟรมปัจจุบันของผมตอนนี้นะครับ อยู่ที่ แปดสิบห้า เฟรมถึง เก้าสิบ เฟรมนะครับ อ่า แล้วมันก็จะเอ่ออยู่วนๆนี้นะครับผม โอเค ไปกันเลยฮะว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ โอเค ไปเข้าหน้า setting ครับ อ่า กราฟิกครับผม อันดับแรกนะครับ เอ่อ ผมจะปรับตรงนี้เป็น full screen นะครับผม อ่า ปรับเป็น full screen เลยนะครับ enter นะครับปึ๊บ โอเค VSync ปิดนะครับ Low latency อันนี้ผมเปิด boost ด้วยนะครับ แล้วที่เหลืออันนี้ผมปิดหมดนะฮะ ต่อมานะครับผม เออสำหรับสเปคผมเนี่ยมัน วี แรม มันเยอะนะครับ แต่ว่าเกมนี้มันไม่ได้กิน วี แรม ขนาดนั้นเนาะ มันกินหกกิกเองนะครับ นี่ขนาดผมมี สิบหกกิกนะ อ่า อ่า ส่วนสเปคตัวสเปคของผมเองเนี่ย ผมจะใช้ texture เนี่ยเป็น Ultra นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับ วี แรม ของทุกคนนะครับ ตัว texture เนี่ย เห็นไหมครับว่าผมปรับ High กับ Ultra นี่ห่างกันแบบเป็นกิกเลยนะครับผม ซึ่งใครที่มี วี แรม น้อยเนี่ยก็ปรับ High ก็ได้นะครับผม หรือ Medium ก็ได้เนาะแต่ส่วนตัวผมจะปรับไว้ที่ Ultra นะครับ อันนี้เป็น เอ็กซ์ สิบหก นะครับ Lighting นะครับ ผมปรับเป็น Medium นะครับผม อันนี้ปรับเป็น High นะครับ Global Illumination Shadow Quality ผมปรับเป็น High นะครับ แล้วก็ Far Shadow ผม Ultra นะครับ อันนี้ผมปรับ High ครับผม ตัว Screen Space Ambient นะครับ High แล้วก็ Reflection Quality อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างกินนะครับ Reflection เนี่ยผมจะปรับไว้ที่ Medium นะครับผม ใครจะปรับ Low ก็ได้นะครับตัว Reflection เนี่ย เพราะว่ามันมันจะสะท้อนพวกกระจกสะท้อนแล้วก็เงานะครับ พวกเงาแบบกระจกสะท้อนพื้นผิวหรือว่าสะท้อนน้ำอย่างเงี้ยนะครับ อ่า ตัวนี้จะจะค่อนข้างที่จะ มีผลนะครับ reflection นะครับ ส่วน mirror นะครับ mirror ก็คืออความคมชัดในตอนที่เราส่องกระจกเห็นตัวเองนะครับ ต่อไป water quality นะครับ water quality เนี่ยผมจะโพสต์ไว้ที่ medium นะครับ ตัวนี้ medium กับ low เนี่ยแทบจะไม่ต่างเลยนะครับ เรา มันเป็นเหมือนแบบฟิสิกส์ฟิสิกส์ของน้ำเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรนะ อันนี้ผมปรับเป็น medium ไว้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเอ่อ volumetric นะครับ ผมจะปรับไว้ที่เอ่อ medium เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ particle quality ผมปรับ ultra ครับ แล้วก็ tessellation quality ปรับ ultra เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้นะครับ ดี แอล เอส เอส เนี่ย ถ้าใครมีนะผมแนะนำให้เปิดนะครับ ซึ่งเปิดกับปิดเนี่ย ถ้าเราปิดนะครับผมให้ไปเปิดตัวเอ่อ ที เอ เอ นะครับผมเป็น high เนาะ แล้วตัวนี้ก็ off ไปเลยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมนะ่ะผมจะเปิดนะครับ เป็นทำให้เฟรมเราเนี่ยพุ่งขึ้นมานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมค่อยมาเปิดให้ดูอีกทีนะว่าเฟรมเนี่ยมันจะห่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ระหว่าง ที เอ กับ ดี แอล เอส เอส Quality นะครับ ต่อมาตัวนี้นะครับผมให้ unlock นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยใครที่ประสบปัญหาเกม crash นะครับ สมมุติว่าคุณเข้าไปปุ๊บแล้วเกม crash ต่อให้แรมมันมันมีนะ อ่าถ้าเกม crash เนี่ยอ่าหรือว่าเป็นคอมเก่าผมที่มีแรมแค่หกกิกนะครับ เป็น หนึ่งศูนย์หกศูนย์เนี่ยมันเล่นได้นะครับ แต่ว่าบางทีเรามาปรับแล้วมันมันตัวเกมเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยแรมของคุณเนี่ยแม่งเออไม่พอนะ แต่จริงๆ แล้วเราปรับแล้วเราเล่นอะไรมันพออยู่นะครับ ตัวนี้นะครับตัว เอ พี ไอ เนี่ยใครเล่น Vulkan แล้วไม่ crash เนี่ย เวลาเข้าเกมเนี่ยให้ก็ให้ใช้ Vulkan นะครับ ส่วนใครใคร crash เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น DirectX สิบสอง นะครับ ก็ให้สลับกัน สอง ตัวนี้นะครับ ถ้าใคร DirectX สิบสอง crash เนี่ยให้ปรับเป็น Vulkan นะครับ ซึ่งคอมเก่าผมอะเล่น ดี เอ็กซ์ สิบสอง เนี่ยมัน crash นะครับ ผมเลยเล่นเอา Vulkan นะครับ ผมก็ใช้ Vulkan นี่แหละนะฮะ โอเค ต่อไปนะครับ เออเนี่ย volumetric นะครับผมใช้ medium นะครับสามอันนี้นะครับ medium หมดเลยนะของผมนะครับ ปกตินะ อันนี้ ultra on ultra นะครับ ultra อันนี้ high โอเค อันนี้ on นะครับ ส่วนอันนี้ผม off นะครับ อันนี้ไม่ใช้ water reflection quality นะครับ อันนี้ medium ครับ medium water physics อันนี้ปรับ สอง หลอดนะครับเนี่ย มันจะมี สี่ ใช่ไหม เราปรับแค่ครึ่งหนึ่งครับ resolution scale นะครับ ให้อันนี้ให้ปิดนะครับ ปิดไว้นะ ที เอ เอ sharpening นะครับ อันนี้ไม่มีผลตอนเราเปิด ดี แอล เอส เอส นะครับ แต่ถ้าเเราปิด ดี แอล เอส เอส เนี่ย มันจะมีผลนะครับ ส่วนตัวผมเปิด ดี แอล เอส เอส ไว้เนาะ มันก็จะใช้งานไม่ได้ผลอยู่ดีนะครับ ต่อไป motion blur ตัวนี้ผมจะเปิด on ไว้นะครับ แต่จริงๆ แล้วอันนี้เป็น personal reference นะครับที่ผมเปิดเนี่ยนะครับ ใครจะปิดก็ได้นะครับ อันนี้ reflection เอ็ม เอส เอ นะครับ อันนี้ผมปิดนะครับ ตัวนี้ ห้า นะครับ อันนี้คือเต็มหลอด ตัวนี้ห้าทับสิบนะครับ มันจะกดได้ สิบ ครั้งเนาะ แล้วก็เอาแค่ครึ่งหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค Portrait Quality นะครับ ผม Ultra นะครับเอ่อ Paradox เอ่อ Parallax Paradox Parallax ผมปรับเป็น High นะครับ อืม High อันนี้ก็ High เหมือนกัน อันนี้ก็ High นะครับ High สามอันนี้ High แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้คือมีผลนะครับ น่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับ เออ อันนี้ อันนี้มีผลนะครับ แต่คนไม่สังเกตนะครับ อันนี้ผมปิดเป็น off นะครับ อันนี้คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังนะครับ อ่า อ่า โอเคนะครับ ก็ดูจากกราฟ frame rate นะครับ จากเมื่อกี้นะครับ แปดสิบ เก้าสิบ ตอนนี้คือ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วนะครับผม อ่า ส่วน ดี แอล เอส เอส นะครับ กับ เอ่อ ที เอ เอ นะครับ ตอนนี้ก็ลองเปรียบเทียบกัน ต้องดูส่วนผม ส่วนหนังสัตว์ของอาร์เธอร์นะครับ เห็นไหม มันจะเบลอๆหน่อยเนาะ อืม แต่เถอะผมลองเปิดตัว ปิด ดี แอล เอส เอส แล้วก็ เอ่อ ลองเปิดเป็น ที เอ เอ ดูนะครับ อ่ะ ผมออกไปนะครับ ที เอ เอ นะครับ เป็น High นะครับ แล้วก็มาปรับ ที เอ เอ Sharpening นะครับ สักหน่อยแล้วกันเนาะ อันนี้ผมไม่เคยปรับเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีผลอะไรเท่าไหร่นะ เพราะว่าส่วนตัวใช้เป็น ดี แอล เอส เอส นะครับ อันนี้ก็เฟรมก็ไม่ต่างกันนะครับ แล้วก็เห็นได้ชัดเลยว่ามันมีความคมชัดมากกว่าเนาะ มากกว่า ดี แอล เอส เอส นะครับ อืม อันนี้คือสังเกตด้วยตาเปล่านะครับ ว่า เออ มันมีความแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความแบบว่าไม่วุ้นเท่า ดี แอล เอส เอส นะครับ อืม ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกันกับอะไรแบบนี้แหละเนาะ ต่อมานะครับ สิ่งที่ผมคิดว่ามันมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีผลนะครับ ก็คือสุดท้ายเนี่ยครับ Tree Tessellation นะครับ ถ้าผมเปิดนะ อันนี้ลองเปิดดูดิ เฟรมลดลงมาอยู่ ประมาณเกือบเกือบยี่สิบสามสิบเฟรมได้นะครับ ไอ้ตัวนี้มันคืออะไรนะครับ มันคือรายละเอียดของต้นไม้ครับผม เนี่ย มันคือรายละเอียดเนี่ย ของพวกเนี้ยของต้นไม้นะครับผม มีต้นไหนชัดๆบ้างวะ ไอเราก็เผลอไปลบ save เกมมาด้วย เล่นจบไปสี่รอบแล้ว อ่า อ่า ต้นนี้แล้วกันเนาะ ดูถ้าจะชัดนะครับ นี่นะครับ มันคือเขาเรียกว่าอะไรรายละเอียดของต้นไม้นะครับ แล้วผมลองปิดดูเนาะ แต่จริงๆแล้วก็ อ่ะ ผมปิดนะ เฟรมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วรายละเอียดต้นไม้เนี่ยมันจะแตกใช่ไหมครับ มันจะหายไปเลยนะ รายละเอียดต้นไม้นะครับ อืม อันนี้ก็เป็นวิธีการปรับของผมนะครับ อ่า ก็ลองไปปรับกันดูได้นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่านี่นะครับทำให้ภาพสวยแล้วก็ มันไม่ได้กินสเปคขนาดนั้นด้วยนะครับ ก็ลองดูจากเฟรมของผมในช่วงแรกนะครับ ก่อนปรับกับหลังปรับนะครับ นี่คือผมปรับให้ดูสดๆเลย นะครับ อ่า นี่ฮะ หิมะเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ ดูครับ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ครับผม ส่วน ตัว texture ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีผลเหมือนกันกับ FPS มากที่สุดตัวหนึ่งนะ อืม ก็เป็นตัวหนึ่งที่มีผลกับ FPS มากที่สุดเลยนะครับ ก็ อันนี้ก็ปรับ ตาม วี แรม ของเรานะครับ ผมไม่ให้ วี แรม มันเต็มเป็นพอได้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่า ถ้าเอา texture เป็นถ้าคอมเหมือนคอมผมเมื่อก่อนนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนคอมเนี่ยเป็น ไอ ห้า Gen สิบ นะกับหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับ ผมจะปรับ texture ที่ high ที่เหลือผมปรับ low หมดเลยนะครับ อันนั้นก็ ขนาดผมปรับ texture high แล้วที่เหลือ low หมดอะเชื่อไหมครับว่า ผมยังเล่นมันแค่ ห้าสิบถึงหกสิบ เฟรมอยู่เลยนะครับ เพอเพอสี่สิบ เฟรมด้วยซ้ำนะ ตอนนั้นจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ใครที่คอมไม่ได้แรงขนาดนั้นก็ ปรับลงได้นะครับตัวนี้นะฮะ จริงๆแล้วอ่ะ ภาพสวยอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนสามารถปรับได้ก็คือเอา texture เป็น low ครับ ที่เหลือก็เป็น high เป็น high ได้หมด อันนี้ก็ได้หมดเหมือนกันนะ แต่ว่าภาพมันจะไม่สวยเนื่องจาก texture มันจะกลายเป็นน้ำมันนะครับ พวกเสื้อพวกอะไรมันจะกลายเป็นน้ำมันหมดนะครับ อืม ก็คลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ขอให้เล่นเกมสนุก นะครับ ส่วนตัวผมก็ <laughs> ต้องมานั่งเล่นเนื้อเรื่องใหม่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า เอ่อ เนื้อเรื่องสี่รอบที่ผมเล่นจบมา route เดิมทั้งนั้นเลยนะครับ แบบสี่รอบอะผมจะรอบนี้จะเป็นรอบที่ห้านะครับ ที่ผมจะเล่น route เดิมเหมือนกัน แต่ว่า ผมเนี่ยจะพยายามเก็บ side quest พยายามเก็บ เนื้อเรื่องทุกอย่างนะครับ ผมจะทำให้มันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งคนที่เล่นจบมาเนี่ยก็คงจะรู้อยู่ว่าไอ้เกมเนี้ยนะครับ เวลาเราเล่นจบไปแล้วไม่ได้ตามอะไรมากนะมันจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม มันจะอยู่ที่ แปดสิบ นะครับ ส่วนถ้าจะเล่นให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น เราต้องเก็บทุก เอ่อ achievement เก็บ เอ่อ ไม่ใช่ achievement แต่เก็บทุกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ challenge ในเกม อ่า challenge ในเกมนะครับ แล้วก็เก็บพวก side quest ให้ครบนะครับ มันถึงจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ผมเล่นรอบที่ห้าเนี่ยผมก็จะเล่นให้มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ก็อาจจะมีคลิปเกมอื่นๆ ตลกๆ ปัญญาอ่อนอะไรของผมเล่นไปเรื่อยนะครับ ก็ อาจจะมีออกมาอีกนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ลาไปก่อน นะครับ อาจจะพูดคำว่าก็เยอะไปหน่อยนะ ไม่รู้เหมือนกัน ผมเป็นคนแบบติดอะไรแบบนี้มากเลยนะครับ ติดปากนะครับ อืม โอเค ก็นะก็อีกละ โอเค วันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมก็จะมีคลิปใหม่ๆ กูเลิกพูดคำว่าก็ไม่ได้จริงๆเลย จะมีคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามไปด้วย สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนะครับผม และราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับ เจอกันครับ